กฏแห่งกรรม บุญให้หาบบาปให้หนี มนุษย์เรานั้นมีร่างกายที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ร่างกายของคนเรานั้นก็เปราะบางมาก แม้จะระมัดระวังเพียงใด โรคภัยไข้เจ็บก็จะเข้ามาสู่ในตัวของมนุษย์เราอยู่นั่นเอง มีมากมายจะขอยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เมื่อร่างกายของเราเต็มไปด้วยสิ่งที่จะบั่นทอนกำลังของเราให้สั้นลงสั้นลง ยิ่งเราจะต้องเร่งทำบุญสร้างกุศลให้มากๆยิ่งขึ้น และที่สำคัญ ทำอะไรที่เป็นบุญอย่ารอช้า รีบเข้าไปกอบโกยเอาบุญนั้นเสีย เวลาสิ้นลมหายใจไปแล้วเนี่ย จะรู้ว่าสิ่งที่จะเกาะติดไปกับดวงวิญญาณของเรานั้นก็คือบุญ อย่างไรก็ขอให้ท่านนั้นทำชีวิตของท่านให้เห็นจริง คือเห็นให้ถูกต้องไตร่ตรองให้ถ้วนที เห็นดีในทางดี และอย่าเอาความรู้สึกของตนเองเป็นที่ตั้ง เพราะอาจจะผิดก็ได้ แต่จงเอาการพิจารณาด้วยปัญญาแล้วจึงเชื่อ และจงคิดเสมอว่า ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้ เราเคยบอกว่า ทำดีได้ดี แต่มีบางคนบอกว่าทำดีได้ชั่ว และทำชั่วได้ดี เป็นคนละในกัน ทำดีอย่างไรก็ได้ดี ความดีที่คนรู้เห็นแล้วเนี่ยต้องยกย่องสรรเสริญ และเป็นที่ยกย่องของเทวดาด้วย ความชั่วความไม่ดี ใครรู้ใครเห็นต่างก็จะรังเกียจไม่ชอบ แต่ส่วนมากจะเข้าใจไปในทางที่ว่าทำชั่วได้ดี คือประกอบหาเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพ แล้วได้ให้ทรัพย์สินกลับมา ผู้คนก็ยอมรับเพราะเห็นทรัพย์ภายนอก แต่ความชั่วช้ามันสำเร็จแล้วในการกระทำนั้นๆ รอรับวิบากกรรมต่อไปเลย และผู้ที่ประพฤติดีทำดีก็รอรับวิบากกรรมเช่นเดียวกัน แต่เป็นวิบากกรรมของความดี บุคคลผู้ประพฤติกรรมชั่วเป็นอาจินนั้น หรือว่าเป็นสันดานนั้นจนเกิดเป็นความเคยชิน ย่อมไม่มีความรู้สึกสะทกสะท้านอะไร ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา จนไม่เกิดความเกรงกลัวต่อบาป เป็นคนใจยักษ์ใจมาร คิดเห็นและกระทำความชั่วต่างๆเป็นปกติสุขดี วันไหนไม่ได้ทำความชั่วจะเป็นทุกข์ร้อนกระวนกระวาย นี่คือผลกรรมของเขา พวกนี้ก็เห็นทำดีทำบุญทำกุศล จะอึดอัดหงุดหงิดขวางหูขวางตาเขา จิตใจของเขาก็จะคิดขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ประเภทว่าจิตใจของเขามืดมา คือตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันสิ้นสุดแห่งชีวิตคือความตาย วิญญาณของเขาก็จะมืดไป และก็จะไปอยู่อบายภูมิ ดินแดนที่มีแต่ความทุกข์สมกับบาปกรรมที่ได้กระทำไว้ สำหรับคนที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล มีจิตเมตตาเกรงกลัวต่อบาป ความเห็นอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดี จะมีอาการเช่นเดียวกัน คนทำความชั่วจะอึดอัดหงุดหงิดใจ คนชอบทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล จิตใจทุกดวงก็จะประกอบไปด้วยความเมตตาเป็นทุนเดิม มองเห็นความทุกข์ของคนอื่น มองเห็นบาปบุญที่เกิดจากความเกรงกลัวขึ้นมาในใจทุกครั้ง จนเกิดเป็นนิสัยปัจจัยแห่งความดี ลองไปเที่ยวดูตามตลาดนัดต่างๆ จะมีพ่อค้าแม่ค้า ขายอะไรกันต่างๆ นานามากมาย จะมีบางเจ้าขายอาหารที่เป็นสัตว์บ้าง อาหารที่ยังมีชีวิตอยู่บ้าง สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะถูกขังไว้ในกะละมังในหม้อในไห เมื่อมีผู้มาซื้อ ผู้ซื้อก็จะชี้ไปที่ตัวสัตว์ต่างๆที่เขาต้องการนั้น แม่ค้าพ่อค้าก็จะจับมาทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ คนซื้อต้องการสิ่งที่เป็นๆอยู่ เพราะมันสดดี เนื้อมันหวานดี ถ้าเอาไปต้มยำหรือเอาไปเผาเกลือก็จะหวานดีอะไรในทำนองนั้น แล้วแม่ค้าก็เอาวางบนเขียงแล้วก็ใช้มีดอิโต้ทุบหัวทันทีใส่ถุง ทำอย่างนี้เป็นร้อยๆตัวต่อวัน จนเกิดความเคยชิน ความชินชาไม่หวั่นไหวกับคำว่าปาณาติบาต ทำให้ชีวิตผู้อื่นตกไปในศีลห้าข้อที่หนึ่งว่า ปาณาติปา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า นรชนคนใดมีจิตใจโหดเหี้ยม ชอบการเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชอบทรมานสัตว์จะเป็นผู้ที่มีอายุสั้น เป็นผู้ที่มาด้วยโรคาพยาธิ ในชีวิตจะไม่ค่อยมีความสุข จะปวดนี่เป็นนั่นเป็นประจำ หลายคนคงจะคิดว่าการกระทำเช่นนี้มันจำเป็นที่จะต้องกระทำ เพราะว่ามันเกิดมาเป็นอาหารต้องทำหลีกเลี่ยงได้ยาก ซึ่งก็เป็นเรื่องยากมากไม่น้อย แต่ถึงอย่างไรสรรพสัตว์ต่างๆ เขาก็รักตัวกลัวตายเช่นเดียวกันกับมนุษย์ เขาก็มีชีวิตหวงแหนในชีวิตเหมือนกัน มีความเจ็บปวดทรมานในกายเช่นกัน เมื่อถูกทุบถูกแทง มีความอาฆาตมาตร้ายเช่นเดียวกันกับมนุษย์เรา แต่เขาสู้คนไม่ได้ ก็เลยถูกรังแกไป แต่บาปบุญจะไม่ลดละโดยเงื่อนไขใดๆเลย จะยุติธรรมซื่อตรงไม่เอ็นเอียง หลายอย่างความชั่วคิดแล้วแต่ยังไม่ลงมือกระทำ ก็ยังไม่หนักหนาอะไรเช่น ความโกรธในบิดามารดาใจคิดอยากจะทำร้ายท่านแต่ยังไม่ทำก็ถือว่ายังดีแต่ถ้าลงมือทำแล้วเรียกว่ากรรมหนักเลยทีเดียว คนที่มีความคิดเห็นว่า ทำดีไม่เห็นได้ดีทำชั่วได้ดี ฟังแล้วน่าใจหายเพราะว่าเป็นการเข้าใจที่ผิดลึกซึ้งเลยทีเดียว หรือทางพระท่านเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นที่ไม่ถูกต้อง คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะมีเหตุด้วยกันสิบประการนั่นก็คือ ทานให้แล้วไม่มีผล การบูชาแล้วก็ไม่มีผล การบวงสรวงแล้วไม่มีผล แม่ไม่มีบุญคุณพ่อไม่มีบุญคุณโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีผลของบาปไม่มีผลของบุญไม่มีผีสางเทวดาไม่มี คนพวกนี้จัดเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิยอมเห็นสิ่งที่ไม่ถูกว่าถูก เห็นสิ่งที่ไม่ดีว่าดี ดังนั้น ความเห็นก็เป็นเรื่องสำคัญ เพียงแต่การปรับความคิดเห็นของตัวเรานั้นให้เป็นประโยชน์แค่นี้ชีวิตของเราก็จะเป็นบุญแล้ว ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ